สวัสดีครับ 30 กันยายน 2563 ครับ รอบดึก ครับ 4 ทุ่มเศษๆแล้วนะครับ วันนี้ครับ มาเล่าถึงพรุ่งนี้กันครับ 1 ตุลาคม 2563 ครับ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินเข้า ใช้ได้เลยนะครับ เงินที่เข้าก็มีครับ 1 ครับ วงเงินรูดสินค้า ใครเคยได้ 200 ใครเคยได้ 300 ได้เท่าเดิมครับ รูดสินค้าได้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ได้เลย ค่ารถโดยสารนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างจังหวัดบขส500 รถไฟ 500 ใครจะขี่รถไฟขี่รถบขส ใช้รูดได้เลยนะครับณห้องขายตั๋วนะครับ ในขณะที่ชาวกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑล รอบๆกรุงเทพนะครับ ก็ใช้ได้กับรถเมล์ขสมกและรถไฟฟ้านะครับ500 ใช้ได้ตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ค่าแก๊ส 45 บาทต่อ 3 เดือนก็เข้าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปใช้ได้ครับ ส่วน รายการอื่นๆที่ยังมีอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยัง มีมาตรการของรัฐอยู่ ก็ในเดือนตุลาคมก็ยังได้ตามวันที่เคยได้นะครับ ส่วนกรณีเงินเพิ่มพิเศษ วงเงินรูดสินค้า เพิ่มกำลังซื้อที่รัฐบาลบอกว่าจะเติมให้เดือนละ 500 ตุลาพฤศจิกาธันวาเดือนละ 500 พิเศษให้เพิ่มกำลังซื้อนั้น วันที่ 1 ตุลาคมจะยังไม่ได้นะครับ ของเดือนตุลาคมล่าสุดนะครับ สอบถามจากศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ ที่หมายเลข 021092345 ย้ำครับหมายเลข 021092345 ถ้าใครอยากจะโทรสอบถามก็โทรได้ครับด้วยหมายเลขนี้ ให้โทรในเวลา 08.30 น. ถึง 17.30 น. ครับในวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สามารถโทรได้ ของเราก็โทรสอบถามมาแล้ว เงิน 500 ของเดือนตุลานี้จะเข้าช้าหน่อยครับ เข้า 15 ตุลาคมนะครับ แต่ถ้า เขาสามารถจ่ายได้ไวเติมเข้าบัตรได้ไวกว่าวันที่ 15 ตุลากรมบัญชีกลางเขาจะแจ้งข่าวประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ณข้อมูลณวันนี้ 500 บาทพิเศษ เพิ่มกำลังซื้อนั้น เดือนแรกเดือนตุลานี้จะได้วันที่ 15 ตุลานะครับ ส่วนเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาเข้าวันที่ 1 พร้อมกับวงเงินรูดสินค้าปกติ เลยนะครับ 1 พฤศจิกากับ 1 ธันวาเงิน 500 นี้เข้าพร้อมกันกับเงินปกติเลยนะครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดณวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านครับ 1 ตุลาคมใช้ได้นะครับ วงเงินปกติครับ สวัสดีครับ